โอ้ยพี่น้องมาเบิ่งกอยทั้งนั้นเลย สุดยอดเลยแม่น้อยกลกอยอย่างเก่งเลย
กอยข้าวเหนียว กอยข้าวเหนียวล้วนๆหน่อไม้ก็มีเห็นหน่อไม้เนาะ
หน่อทั้งหน่อไม้พี่น้องมื้อนี้หมานขนาดเลยอะ
เทิงหน่อไม้เทิงกอย
หมานทั้งหน่อไม้หมานทั้งกอยพี่น้องเบิ่งมิ่ง หน่อหน่อไม้นี่ก็ฝนตกมื้อนั้นเนาะก็เริ่มขึ้นหลายแล้วพี่น้อง แต่ว่ากอยนี่สุดยอดแล้วพี่น้องเบิ่ง
อยากให้ตกซ้ำอีกเทื่อนึงแหม
โอ้ยบ่สอนอิหยังทอกอยเด้อกอยข้าวเหนียวอย่างดีจ้ะพี่น้อง บ่มีแนวทอเลยนี่ได้ของดีคัก
ป๊าดเด็ก
แม่น้อยขึ้นมาก่อนแต่เช้าเด้อจ้ะแล้วก็ผานกเค้าบ้านเฮาตามมาทีหลังเนาะ
หายน้ำห้องไหลก็เตรียมเจ็บ
น่ะบอกแล้วมันเจ็บ เอาหยังละห้องอ่ะ
เอาหมวกเฮาไปก่อนบ่เหรอ
เนี่ยหมอกเขานี่เด้อ
ตัดไม้ไผ่ไป
โอ้ยไม้ไผ่กับกลมคือกันบ่ต่างกันพอมึงเอาตรงเนี่ย
บ่ต่างกัน ต้องเอาแนวฮองบา
เนี่ยใส่ อืมว่า
หนักไปบ่ได้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องก้อยข้าวเหนียวเด้อจ้า บ่แม่นได้ง่ายๆเด้นี่บ่แม่นหาพ้อง่ายๆเด้อพี่น้อง
ข้างหน้าเอาข้างหน้าเอาสองสามหัวไป มันหนักเกิน
มันบ่เกินกัน
ของดีเลยล่ะจ้า น้ำดินบ้านเฮามีแต่เงินเด้อพี่น้อง
ไปโยนไป
ว่าแต่รู้จัก
ทรัพย์ในดินสินในน้ำเนี่ย
ว่าแต่รู้จักหาเนาะพี่น้องเนาะบ่อึดบ่อยากเนาะคนขยัน
มันบ่ค้าน
ว่าแต่บ่ค้านบ่อดเลย แล้วก็ สุดยอดเลยจ้า
ลงไปน้ำทางนี่ออดหลอดออดหลอดไปเลย
เอาไปลงนั่นเนาะ สุดยอดเลยพ่อแม่นกับแม่น้อยมาแต่เช้าเลยจ้ะ แล้วก็เอิ้นผานกเค้าบ้านเฮามาขึ้นมาเอาหน่อไม้นำลูกสาวอยากมานำพี่น้องสวัสดีค่ะแน่ อยากมานำ กำลังสิลงแล้วพี่น้องก็นั่นเช้าเมื่อยก่อน
โอ้ยอันบ่ได้เอาถุงพายตัวนี้ลงไปให้เราไปเทใส่ท่อนกันไว้
อืมบ่ได้ถ่ายตอนหาเนาะพี่น้องเนาะอันหน่อยังบ่ทันได้ออกที่ปานใดยังห่างๆอยู่
ฝนปีนี้มันแรง
ฝนแรงคักจ้าหน่อไม้ก็แพงแพงคักโอ้
ฝนทิ้งช่วง
กอยสุดๆ
อิจฉาแต่พวกที่มีป่าหน่อไม้เป็นของเจ้าของน่ะ
โอ้ยเพิ่นนั่งนั่งย่างนั่งปิ้งเอา
เพิ่นนั่งในสวน เออนั่งปิ้ง
เห็นแม่ใหญ่หนึ่ง
ของเจ้าน่ะอ่อนๆเห็นว่าที่โตเม่นอ่อนๆน่ะ
เออ
เฮามักเจ้านี่เพราะว่า
เราบอกเขาว่าปลูกไว้ล่ะหน่อไม้เป็นราคาระวังสิปลูกเลยปลูกเลยระว่า
อ่อน แอลเห็นคนที่สระแก้วไหม ยี่สิบ
แค่ก่อยเห็นอยากได้
อ๋อ คนบ่ไหวกับพายที่ละอันพ่อมึง
เอออันน่ะอันน่ะ
แบกแบกมาเอาสอบเป้าเนี่ยลงไปก่อนเดี๋ยวไปเทท่อน
พ่อใหญ่เห็นสิเอาไปเที่ยวเดียวแพ้แฮงเด้มันต้องทยอยมันจังสิได้หลายเที่ยวเนาะ
อืมย่างโซเป้าขึ้นมา
ถ้าบ่ซั้นแฮงเฮาบ่ไหวเด้
ไอ้ มื้อนี้แต่งไปพร้อมมื้อหั่นเอาขี้ตมลงไปอีพ่ออีแม่เอ้ยบ่อยากพาก
เออ
เนี่ย ถ้าเฮาบ่ขุดเอา
เออไปจั่งซั้นสิง่ายกว่า
แอล ถ้าเฮาบ่ขุดเอาปีหน้าซุมนี้มันก็สิฟ้าฟ้าวสิ เห็นบ่มันมันสิเกาะกันอยู่นี่คือหัวคล้ายๆมัน
เออ
ลอกคราบคือ อันนี้ล่ะ
จั่งใดเอาไปก็ดีกว่าแม่นบ่
หึ หมายถึงเนี้ยมันมันสิมีติดอยู่จั่งซี้มัน
อื
ก็คือ
ม
ปีกายนี่เราบ่ได้โกนมันมันก็สิแฟบไป
มันก็สิแฟบไปเอง
เออแล้วก็สิขึ้น
ก็คือเอาไปกินดีกว่าเดี๋ยวมันก็ขึ้นอีกบ่
เออ
แต่ว่าเราฝังไว้คือเก่าบ่
แต่ว่า ฝัง เราฝังเห็นบ่
จ้าวิธี
ขุดแบบอนุรักษ์
วิวิธีการเอากอยของแม่น้อยเพิ่นสิฝังไว้เด้อจ้ะเพิ่นก็คือบ่เอาเบิด
คือหัวเข้าบ่เอา ขุดปุ๊บแล้วก็เอาแต่หัวมันไปเอาหัวเข้าเพิ่นเอิ้นว่าหัวกกหัวเข้า
เบิดเหง้าเบิดนี่เพิ่น อืม เออ
หัวเข้ามันสิฝังไว้ตอนมันก็สิแตกออก แต่ว่าคันบ้านอื่นขึ้นปุ๊บ
เออ
ขุดตัดเอาหัวกระทิ่มไปเลยโดยบ่ฝังอันนี้ค่ะห้อยแม่น้อยเห็นบ่แม่น้อยสิฝังคืนฝังคืนฝังคืน
อืมฝัง วิธีการเอากอยที่ถูกต้องก็คือฝังคืนเด้อจ้ะพี่น้อง
คืออนุรักษ์
ก็คืออนุรักษ์ของป่าเราให้มันอยู่นำป่าเราตลอดเนาะจ้ะให้คนอื่นได้กินนำเนาะปีหน้าเราก็มาขุดเอาอีกได้จั่งซี้แหมจ้ะ
แม่นคันปีหน้าบ่ใหญ่ก็เว้นปีให้มันบำรุงโตมันจะปีหนึ่งวนเอา
สุดยอดเด้อจ้า
วนผู้นั่นผู้นี่
วิแล้วก็วิธีการเฮ็ดกอยนี่ก็บ่แม่นว่าสิเฮ็ดกันได้เบิดซุคนเดะพี่น้องมันก็มีสูตรลับสูตรหยังของเพิ่นอยู่เนาะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็สืบทอดกันมา ขนาดแม่ผานกเค้าบ้านเฮาก็ยังเฮ็ดบ่เป็น อั่นก็เลยต้องได้มาอั่นเฮ็ดเองเด้อพี่น้อง ก็คือแม่น้อยเพิ่นก็แนะนำมาเนาะจ้ะ
สมัยก่อนบ่มีข้าวกินผู้เฒ่าก็กินกอย
แม่นจ้ะเอากอย
ผู้ใดสิลดน้ำหนักนี่กอยโตดีเลยค่ะเอาแป้งออกจนหมด
อืม
เห็นบ่ยำเอาแป้งออกจนหมดหนึ่งแล้วก็อิ่มโดนผู้เขาว่ากินแล้วอืดบ่แม่นหรอกค่ะ มันแน่น
อืม
กินแล้วอิ่มโดน เนี่ย หัวมันสิฟองเสียแอว
อืม
คือจังได้จังได้ซุมนี่คันเฮาบ่ขูดขึ้นมันก็สิฟอของมันเอง
เออ ก็คือบ่แม่นแม่นบ่แม่นว่าเรามาอั่นนี่ธรรมชาติเด้อจ้ะเรามากวนธรรมชาติจั่งซี้บ่แม่นเด้อจ้ะ
อืม เขาอยู่ได้ด้วยตัวเขาเอง
จ้า แต่ถ้าเราเอาไปกินแล้วเราฝังไว้จั่งซี้มันก็สิเป็นเป็นประโยชน์กับตัวเราพร้อมเนาะจ้ะ
อืม
แล้วก็คืนธรรมชาติโดยที่เพิ่นเราบ่ต้องอั่นเอาเครือเพิ่นไปจั่งซี้แหมจ้ะบ่ต้องตัดเครือเพิ่นทิ้งเราก็ฝังไว้คือเก่า เดี๋ยวเพิ่นก็สิคืนมาคือเก่าเนาะ
เนี่ย เห็นบ่คราบเก่าปีกายคือมันสิฟอ ถ้าปีนี้เราบ่เอาไปมันก็สิฟอเนี่ยเป็นคราบคือจักจั่นเนี่ยติดหัวอยู่นี่เห็นบ่ฟอซุมนี้คือกันคันเราบ่เอาขึ้นปีนี้มันก็สิแห้งฟอไปเลย
อืม อืม อืม
ปีหน้าเขาก็สิผลัดคล้ายๆผลัดเซลล์ผิวใหม่จั่งซี้แหม
ถ้าลักษณะแบบนี้ยังบ่มีคนมาขุดแม่นบ่ บ่เคยมีคนมาขุดอืม
แม่น แม่นเนี่ย เห็นบ่กาบมัน มันสิติดอยู่จั่งซี้เดะ
บ่รู้ว่ามีของดีเนาะ
อืม
ปีที่แล้วก็ย่างเตะไปเตะมาอยู่ล้มจน
อืม
ขึ้นมาเอาหน่อไม้พี่น้องบ่รู้ว่าเป็นเครือกอย จนมาอั่นหาหน่อไม้นำแม่น้อยเขาจั่งรู้ว่าเครือกอยพี่น้องถ้าถ้าเป็นเครือจั่งซี้ถ้าบ่มีหนามเนาะก็คือบ่แม่นกอยเด้อจ้ะหนามนี่ลักษณะของเพิ่นสิมีหนะ
บ่แม่น กอยจะมีหนาม
กอยสิมีหนามพี่น้อง ถ้าถ้ามันสิมีสองเครือคล้ายๆกันเนาะแต่ถ้าบ่มีหนามนี่คือบ่แม่นกอยเด้อจ้ะแม่น้อยบอกว่าให้สังเกตง่ายๆ
แต่ว่าผู้นี่หน่วยน้อยก็จริง แต่ว่ามันจะเป็นกอยข้าวเหนียว เห็นไหม
อืม กอยข้าวเหนียวหน่วยน้อยพี่น้องแต่สีเหลืองลักษณะ
กอยข้าวเหนียวมันจะเหลือง เหลืองเวลา
มีเหลืองกับขาวเดะ
บ่ว่าเราสิแช่โดนปานใดก็สิบ่ขาวแต่ว่าข้อืดีของกอยข้าวเหนียว
อ มก็ว่าอยู่เอาไปปอกมันคือเหลืองว่ะ
อ่า กอยข้าวเหนียวเขาจะหนึบหนับแต่กอยข้าวเจ้าก็สิผุขยาย แต่ว่าถามว่าหัว
เออ
หัวท่อสิใดเนี่ยกอยข้าวเจ้า
ก็ว่าอยู่ หัวใหญ่แม่นบ่
หัวใหญ่หัวใหญ่
อืม อันนี้คือกอยข้าวเหนียวพี่น้อง เฮาบ่พ้อกูรู้ละ ผานกเค้าบ้านเฮาได้ไปได้ไปครึ่ง
นี่นี่กอยข้าวเจ้า
อันนี้กอยข้าวเจ้าสีขาวพี่น้อง
เห็นไหมขาวขาวแต่ว่า
ขาว จั๊วะเลย
เวลาเราไปหนึ่งความหนึบหนับมันสิ
เวลาเฮาฝานนี่ดังเชอะเชอะเชอะเลยพี่น้องมันมัน
อ่า ความหนึบหนับมันจะบ่หลาย
อ๋อ มันก็คือแบบว่าประเภทสองประเภทแล้วอยู่หม่องเดียวกันเลยน่ะ
อืม แม่นปนกันอยู่เนี่ยเหมือนมันฝรั่งไหม
แล้วเธอเธอเธอ เธอทยอยขุดเบิดหรือยังหรือว่ามีอีก
ขุดเอาแต่เวิ้งนี่เวิ้งเดียว
โอ้แสดงว่า
ฟังทั้งพุ่นบ่ได้ไป
แสดงว่าแม่นเบิดเนาะ
บอกพี่แม่นขึ้นมาเอาหมองน้อยเอากับแอลมือหั่นหมองเดียวพอจบสันดอกว่า
มันหลายอีหลีเด้อเธอ ซุเที่ยได้ไปภูโคกพู้นเนาะแม่นบ่
อืม
เธอว่าสิเป็นเงินเท่าใดนี่เฮ้ยลองมึงซิแหละ
ถ้าถ้าแห้งอะได้เมื่อคืนก็มีคนทักแชทมาซื้อกอยแห้งอุ้ยเพิ่งทำวะปีนี้ยังไม่ได้ลงมือทำสนุกวะ
อันมื้อนี้มื้อมื้อคืนนี่ก็ว่าอยากกินก้อยเพิ่นว่าโอ้ยอย่าวันมั่นใจฝีมือเฮาเทื่อว่า
<laughs>
<laughs> เฮาบ่กล้าส่งไปดอกว่ะ
อุ้ยแช่เลยแช่ละลายน้ำ
เออก็เริ่มแซ่แล้วล่ะมื้อคืนซอยแล้ว
เออ ไอ้แต่บ่ทันบ่ทันเหยียบจากน้ำแม่นบ่
อยากเอาไว้กินเอง บ่
เอาใส่ถุงโอ้แล้วตีโทรมาบ่จ้ะ
เอาใส่ถุงแล้วก็ยำไอ้แล้วก็
เออยำยำยำใส่รองเท้าบูทยำยำ
อาๆ เออๆถุงปุ๋ยเฮาเนี่ยแม่นบ่
เออยำให้มันออกหมดก็เลยว่า โอ้คุณยายแสนงอน
จ้าผานกเค้าบ้านเฮาก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า
ว่าไงคะ
ถ้าถูกใจจั่งใดก็ขอกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ผานกเค้าบ้านเฮาแหน่เด้อจ้า
ฮะ
ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า
เบิ้งเบิ้ง